ค่ะ ก็มาเทสระบบนะคะกับ อีแตนสี่ล้อกระเช้าเครนของเราคันนี้อีกคันนึงนะคะ ก็ พร้อมที่จะออกไปพิสูจน์ผลงานกันนะคะกับ แตนกระเช้าเครนนะคะ เป็นเครน สามชักนะคะ หมุนรอบองศาได้ที่ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ความสูงของเขาชักจากระดับพื้นผิว ด้านล่างนะคะ ยืดชักออกไปก็ได้อยู่ที่ เจ็ดเมตรห้าสิบ นะคะ คันนี้ เป็นระบบ อ่า กระเช้าเครนเฮียบสองระบบนะคะ ก็มีระบบตัวสลิงในตัวด้วยนะคะ ก็คันนี้สามารถรองรับน้ำหนักการบรรทุก ก็คือถ้าบรรทุกของด้วยนะคะ ก็ได้อยู่ที่ อ่า ไม่เกิน ห้า ตันนะคะ ก็ประมาณ ห้า ตัน แล้วก็ส่วนกระเช้าของเราคันนี้นะคะ ก็ สอง ตันนะคะ เขาก็ค่อยๆชัก คันนี้นะคะ ก็เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ ก็ถ้าหน่วยงานของภาครัฐนะคะ หรือภาคเอกชนนะคะ ที่สนใจ ก็สามารถติดต่อ ผลงานนี้นะคะ อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ก็ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ เราพร้อมที่จะ ทำการตอบโจทย์งานของท่านให้นะคะ กับการที่ออก อ่า กับผลงานการออกแบบที่ พิเศษนะคะ แล้วก็สมส่วนแล้วก็ลงตัวนะคะ เป็นยังไงก็อยากให้ อ่า ได้มาชมนะคะ ผลงานของเราก่อนนะคะ ก่อนตัดสินใจเลือกใช้บริการงานกันได้นะคะ ก็ตัวระบบไฮดรอลิก ควบคุมนะคะ ก็เขาสามารถนะคะ ก็คือเรา หมุนได้รอบตัวนะคะ สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ก็พร้อมที่จะออกไป ลุยกันนะคะ ก็ยังไงก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทางองค์การบริหารส่วนตำบลหนองเขียด อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ ที่ได้มอบความไว้วางใจให้อีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ ได้ทดสอบนะคะ แล้วก็ผลิตผลงานชิ้น นี้ออกมาให้ได้ติดตามกันนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งโปรเจกต์งานที่เรา ผลิตขึ้นมาแล้วนะคะ เรารู้สึกว่าโอเคนะคะ ผลงานที่เราได้ทำกันวันนี้ สมบูรณ์นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะคันนี้ โอเคแล้วค่ะป๊าโอเคแล้ว นะคะ ก็ ฝากให้ได้ติดตามชมกัน อันนี้ก็เอาค้างไว้ โอเค ค้างไว้อย่างนี้แหละ ค่ะ ก็ผลงานคันนี้นะคะ อีแตนสี่ล้อกระเชเอ่อ <laughs> อีแตนสี่ล้อกระเช้านะคะ เครนกระเช้าคันนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะคะ ฝากติดตามนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งคันคันนี้นะคะ ก็เป็นรถอีแตนหกล้อดำนะคะ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นจัมโบ้แลมโบ้รุ่นกลางนะคะ เป็นอ่ารถอีแตนสี่ล้ออ๋อหกล้อดำนะคะ โอเคนะคะ ก็เป็นรถอีแตนหกล้อดำนะคะ คันนี้เป็นตัวรุ่นกลางนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่สามารถตอบโจทย์งานเกษตรของท่านได้นะคะ คันนี้สามารถรองรับน้ำหนักการบรรทุกได้อยู่ที่ แปดถึงสิบสอง ตันนะคะ ลูกค้าหรือเกษตรกรท่านใดที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เล็กอีแตนอู่อนันต์การช่างนะคะ วันนี้เล็กก็มาฝากผลงานนะคะ เป็นคลิปสั้นๆมาให้ได้ชมกันนะคะ ก็คืนนี้เราวันที่แปด เอ่อ วันที่เจ็ดนะคะ เดือนมิถุนายนนะคะ พศสองพันห้าร้อยหกสิบ วันนี้ผลงานของเราก็ สมบูรณ์เสร็จเรียบร้อยนะคะ พร้อมที่จะออกไปลุยกันนะคะ วันนี้เอาไว้ทักทายเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวยังไง จะตามเก็บผลงานที่ ติดตามนะคะ มาให้ได้ชมกันนะคะ เพื่อเป็นอีกหนึ่งแนวทางเลือกนะคะ เราผลิตรถนะคะ ตามประสบการณ์นะคะ จากการใช้ประสบการณ์จริงนะคะ ก็ยังไงพี่อนันต์แล้วก็เล็กคอยต้อนรับอยู่นะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ที่ได้ติดตามกันนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ